สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับฟาร์มคุณแม่เป่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เป่งจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีที่มีชื่อว่าม้ากัณฐกะค่ะ นี่ก็คือต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะว่าเขาเนี่ย มีลักษณะยังไงนะคะสำหรับบอนสีม้ากัณฐกะนะคะ พื้นใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวนะคะ พอเมื่อเวลากัดสีแล้วเนี่ยก็จะเริ่มกัดสีเป็นสีแดง แดงอมม่วงนะคะ ค่อยๆกัดสีมาจนเต็มใบนะคะ ก็จะเห็น ต้นนี้นะคะ เป็นพุ่มเลยก็มีทั้งใบที่กัดสีเต็มใบ ใบที่เริ่มกัดสีแล้วก็ใบที่ไม่ค่อยกัดสีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับม้ากัณฐกะต้นนี้ สำหรับประวัติความเป็นมาของม้ากัณฐกะนะคะ ม้ากัณฐกะเนี่ยเป็นบอนสีที่อยู่ในตับพุทธประวัติค่ะ ชื่อม้ากัณฐกะมาจากชื่อม้าของพระพุทธเจ้านะคะ ก็คือม้ากัณฐกะเนี่ยเป็นม้าทรงของพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ขี่ม้ากัณฐกะ ออกมาแสวงหาหนทางดับทุกข์นะคะ บอนสีม้ากัณฐกะเนี่ยเป็นบอนโบราณหายากนะคะ หลายๆบ้านเนี่ยน่าจะยังไม่มีค่ะสำหรับที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเราก็มีแบ่งปันนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถทักมาที่เพจ Facebook ได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ม้ากัณฐกะต้นนี้ของเราเนี่ยเป็นพุ่มใหญ่สวยนะคะ ก้านใหญ่แข็งแรง แทบไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยค่ะ แล้วก็ใบใหญ่นะคะ สีกัดสีเนี่ยกัดสีเกือบทุกใบนะคะ สีเข้มสีชัดค่ะ ต้นนี้เขาทิ้งใบช้ามากๆค่ะ ก็คืออยู่เป็นพุ่มสวยแบบนี้ตลอดปีเลยนะคะ ไม่มีการพักหัวค่ะ แล้วก็นานมากกว่าจะทิ้งใบค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากให้บอนสีเป็นพุ่มสวยแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมทำตามวิธีการดูแลบอนสีและเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการผสมดิน ดินปลูก ปุ๋ยบำรุง หรือการดูแลการรดน้ำต่างๆนะคะ วิธีการแยกหน่อแยกต้นลูก หรือว่ากระตุ้นหัวให้เขาแทงหน่อเยอะๆเนี่ยแล้วก็ทำไว้หมดแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นลูกของเขานะคะ ที่เราแยกลูกออกมา เราแยกต้นลูกมาจากต้นแม่ต้นนี้เนี่ย หลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็ให้ลูกสวยมากๆ ลูกดกลูกเยอะมากค่ะ สำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าบอนสีอยู่ในตู้เนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมรดน้ำวันละครั้งค่ะ ถ้าบอนสีอยู่นอกตู้ก็ต้องรดน้ำวันละ2ครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับเคล็ดลับดีๆในการดูแลบอนสีได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ